สาบานว่า ถ้าข้าพเจ้า มีส่วนรู้เห็น เป็นใจในการตายของเด็กหญิงอรวรรณวงศรีชา ขอให้ครอบครัวข้าพเจ้า มีอันวิบัติ
จากกรณีที่ทางด้านของศาลค่ะตัดสินความผิดลุงพลจำคุก ยี่สิบ ปีในคดีน้องชมพู่นะคะส่วนป้าแตนเนี่ยศาลยกฟ้องเราเลยจะพาไปย้อนฟังคำสาบานสามวัดของลุงพลที่ยืนยันความบริสุทธิ์ค่ะเมื่อวานนี้นะคะวันที่ ยี่สิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะจากกรณีที่ศาลจังหวัดมุกดาหารเนี่ยอ่านคำพิพากษาบอกว่าลุงพลจำเลยที่หนึ่งค่ะมีความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา สองเก้าหนึ่ง นะคะก็ต้องบอกว่าคือเป็นการกระทำโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายจำคุกอยู่ที่สิบปีแล้วอีกหนึ่งอันก็คือเป็นฐานพรากเด็กอายุไม่เกินสิบห้าปีไปจากบิดามารดาปราศจากเหตุอันสมควรจำคุกอีกสิบปีรวมๆแล้วเนี่ยสองข้อหาค่ะศาลก็เลยสั่งจำคุกรวมไปเลยยี่สิบปีด้วยกันอ่าส่วนป้าแตนมีการยกฟ้องนะคะแต่แน่นอนค่ะว่า ศาลสั่งให้จำเลยทั้งสองคนต้องชำระค่าสินไหมทดแทนด้วยนะคะซึ่งจากคำให้การของลุงพลแน่นอนว่าหลายคนที่ฟังแล้วเนี่ยดูมีพิรุธหลายอย่างอย่างเช่นลุงพลเขามักจะอ้างว่าวันที่เกิดเหตุเนี่ยไปรับพระที่วัดแต่วันนั้นมือถือของลุงพลนะคะอยู่กับป้าแตนนะแล้วทั้งคู่มีมือถือเครื่องเดียวแต่พอไปถึงวัดปุ๊บอ้าวลุงพลลุกลี้ลุกลนบอกพระว่าเกือบไม่ได้มาเนี่ยเพราะว่าหลานหายแต่ลุงพลไม่รู้ข่าวน้องชมพู่เลยจู่ๆมาบอกว่าหลานหายได้ยังไงในเวลานั้นนะคะเพราะว่าไม่ได้พกมือถือด้วยอ่ะมีพิรุธแล้วหนึ่งอ่ะแน่นอนค่ะว่าข่าวลุงพลเนี่ย หลายต่อหลายเรื่องค่ะที่ ไปพยายามแบบคาดคั้นให้พยานปากสำคัญเปลี่ยนคำให้การบ้างแหละเปลี่ยนช่วงเวลาที่พบเห็นลุงพลบ้างแหละอะไรแบบเนี้ยสารพัดข้อที่พิรุธคุณผู้ชมค่ะแล้วถ้าหากก็ไม่ได้ความผิดเนี่ยจะไปบอกให้พยานเขาเปลี่ยนคำให้การทำไมถูกต้องไหมคะแล้วถ้าหากย้อนกลับไปค่ะคำสาบานของลุงพลณตอนนั้นที่มีการจุดธูปสาบานบอกว่าไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการเสียชีวิตของน้องชมพู่เนี่ยคือลุงพลนะคุณผู้ชมคะเคยสาบานไว้ทั้งหมดสามครั้งด้วยกันวันที่สองกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสามค่ะที่วัดพระธาตุพนมมหาวิหารเนาะก็จะเป็นเคยสาบานไว้เอาไว้ว่าเนี่ยถ้าหากว่าข้าพเจ้ากระทำผิดต่อชมพู่จริงนะขอให้ชีวิตข้าพเจ้านะเยอะไปย่อยยับมีอันเป็นไปโดยเร็ววันต่อจากนั้นค่ะวันที่เก้ากรกฎาคมไปทำบุญที่วัดถ้ำภูผาแอกนะคะก็ต้องบอกว่าลุงพลก็จะมีการสาบานไว้ว่าถ้าข้าพเจ้านะมีส่วนรู้เห็นกับการเป็นการตายของน้องชมพู่นะขอให้ครอบครัวข้าพเจ้าวิบัติชิบหายแล้วขอให้ข้าพเจ้าตายโหงไปพร้อมๆกับน้องชมพู่ด้วยเถิดอะไรแบบนี้แล้วมาอีกทีคือ ครั้งที่สามจะเป็นวันที่ยี่สิบแปดกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสามที่วัดถ้ำภูผาแอกอีกลุงพลก็ได้พูดอีกบอกว่าอีกครั้งหนึ่งนะบอกว่าเนี่ยข้าพเจ้าไม่ได้มีส่วนรู้เห็นในการตายของเด็กหญิงอรวรรณนู่นนั่นนี่หรือว่าน้องชมพู่นะขอให้ครอบครัวข้าพเจ้ามีความสุขความเจริญวงเล็บอันนี้ในครั้งนี้ลุงพลได้ทำพฤติกรรมแปลกๆก็คือปักธูปกลับหัว อ่าเอาคว่ำลงในกระถางธูปหลายคนก็เลยงงเฮ้ยคืออะไรกันแน่แล้วไม่ดื่มน้ำสาบานที่ลุงชาญเตรียมไว้ให้บอกว่ากลัวโดนคุณไสยพร้อมกับหยิบเศษถ่านขึ้นมาแล้วนำเข้าปากเคี้ยวเคี้ยวเคี้ยวเอาละสิคุณผู้ชมคะจากนั้นในวันที่หนึ่งสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกลุงพลก็มีการเดินทางไปที่วัดศรีสะแรดหรือว่าวัดหงส์นะจังหวัดบุรีรัมย์ที่ชาวบ้านรู้จักกันดีว่าเป็นวัดที่ศักดิ์สิทธิ์ในด้านคำสาบานแต่ครั้งนี้ลุงพลกลับไม่เอ่ยปากสาบานทำได้แค่ขอพรให้ชีวิตมีแต่ความสุขความเจริญเท่านั้นอันนี้กลายเป็นว่าลุงพลเขาก็อย่างว่าผู้ชมค่ะให้สาบานเขาก็สาบานก็เอาเป็นว่าตอนนี้ศาลตัดสินเรียบร้อยแล้วแต่ลุงพลเขาก็ยืนยันว่าเขาจะสู้ต่อค่ะ